จักหมาย เออ ดาวแดงสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้
เขาตายในชายป่าเลือดแดงทาดิน
ที่ เป็นที่ ชายคนหนึ่งลงกล่าวกันว่าตอนลงมาจากเขาภูเขานั้นจะหลั่งไหล็สู่สัญญาอมตะไป
เข็ น ยากเย นคนแค้นอับจ
มาตา kanlaya คนหญิงผู้สวยสวยเมื่อศักดินาไทย
น เขาตายในชายป่า
สองคนตาย kanlaya เป็นของตัว
เลือดแดงทาดิน เข็น
จิตร ภูมิศักดิ์เกิดวันที่ 25 กันยายน
ยากเย็นคนแค้นอับจน
2473 เสียชีวิตที่ 5 พฤษภาคม 2509
ถึงวัน พรากเขาลงมาจากยอดเขา ใต้เงา มหานกอินทร
ศึกษา
ี
ลายสีเลยจะยิน
ล้อมยิงโดยกระยิมอิ่มในเหยื่อตัวนี้
ที่นี่
โชคดีสี่ขั้นพันดาว
แปลกเว้ย
เหมือนดาวร่วงหล่นความเป็นคนร่วงหาย
ตกลงมาได้ ตอนนั้นอยู่สูงตกลงมาสูง
ก่อนตายจะหมายสิ่งใด
ตกมา
แสนคนจนยากสิบคนหากรวยหลาย
วันที่ 5 พฤษภาคม 2509
อับ อายแก่ลาฟ้าดิน
ตามข้าพเจ้าเกิดจริง
เขาจึงต่อสู้อยู่ข้างคนทุกเข็น
โอ้ ตายแล้วก็
ได้เห็น
ผมก็อยู่ที่
ได้เขียนพูดจา คุกขังเขา
ที่นี้ภาษาภูมิศาสตร์ของ
ได้แต่หัวใจอย่าปรารถนา
มีแดงเข้าป่าให้กับเรื่องนี้เกาะนารายณ์
เกิดมา
ไม่ได้เกาะภาษานี้
เข็นฆ่า
นารายณ์
อาธรรม แล้วอำนาจเตือนมาบิดเบือนบาง
นารายณ์ก็สอน
หน กี่คน ย่อยยับอับรา 2508 เมฆดำปกคลุมฟ้า ด้วยฤทธามหาอินทรี ร้างเมืองไรบ้านนอกทำการป่าเขา
นารายณ์ที่
เสี่ยงเอาชีวิตมาลาย พฤษภา509แดดลบเงาจางหาย เขา
คือ
ตาย
เรื่องนี้
อยู่ข้างทางเกวียน
เกิดมาดา
ศพคนนี้
กัญญา อยู่ยืน
นี่หรื
เย็นเดินเท้าเปล่า
อคือจิตร ภูมิศักดิ์
เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์แห่งการต่อสู้
ศพคนนี้นี่หรือคือจิตร ภูมิศักดิ์
กองไม้แดง
ตายคาหลัก
จิตรของศักดิ์จิตรภูมิศักดิ์ 5
เขตป่ากับนค
พฤษภาคม 2509
ร เขาตายในชายป่าเลือดแดงทาดินอีสาน
สมแข่งการต่อสู้ใน
อีกนาน
ด้านความคิดของ
อีกนานอีกนาน
ปัญญาชน ที่ไม่ยอม
เขาตายในชายป่าเลือดแดงทาดินอีสา
แพ้ ไม่ยอมถูกกดขี่
น อีกนานอีกนานอีกนาน
เมื่อคน แม้คนไทยลาไทย น้ำอโยกคนเขาคือ
เขาตายเหมือนไร้ค่าแต่ต่อมา
ดวงชายป่าเกิดทหาร ดังสองหลั่งน้องชายเกิดวันวา
ก็ งาม ผู้
จงน้องชายต้นหนจงวิญญาณ
ค นไทยทำอยากเร
แต่กับบุตรีของผู้ที่
ียน
เคยออกต่อสู้
ชื่อจิตร
ได้
ภูมิศักดิ์เป็นนักคิด
เพื่อนักข่าวท่านจึงกล่าวภาษาว่า
นักเขี ยน ดัง
ศักดาชาติกับีพี่น้องเป็นของ
เท ยนผู้ท่องแท้แก่
น้องพี่อยู่ในหลวงชั่วหลวง
คน ชื่อจิตร
เพราะน้อง
ภูมิศักดิ์
มีพี่น้องคนไทย
เป็นนักคิดนักเขียน ดังเทียนผู้ท่องแท้แก่คน
เป็นแผ่น หินที่สลัก ตัวหนังสือและผลงาน กวีนิพนธ์เพลงบทความหนังสือวิชาการที่ล้ำลึกและหลากหลายที่เช่นศิลปะเพื่อชีวิตศิลปะเพื่อประชาชนและโฉมหน้าศักดินาไทยและ ความเป็นมาของคำสยามไทยลาวและขอมและลักษณะทางสังคมของเพื่อชื่อชนชาติ เพื่อให้แสงสว่างปลุกเรากำลังใจถึงปืนก็เถอะปืนเจ้ายิง คนอย่ายิง ยางมินแคลน ใจสู้นี้เหลือแสนกว่าปืนสูจะตัดสิน ชายผู้มีนามว่าจิตร ภูมิศักดิ์ได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และตำนานที่จะต้องจารึกและจดจำไว้ในแผ่นดินนี้ ชั่วกาลนานชื่อจิตร ภูมิศักดิ์ เป็นนักคิดนักเขียนดังเทียนผู้ทองแท้แก่คน And the stone here tell where he lies. จิตร ภูมิศักดิ์ 1930 to 1966 in this place on May 5, 1966, the most original, multiple, gifted, brave and committee Thai intellectual as is Of 20th century was killed when only 60 years old by agent of the military dictatorship. He has already spent 6 years. Was killed here. ด้านนี้ไม่มีอะไร ไป ไปไปไป